พ่อใหญ่ให้ข่อยปรึกษาเจ้าแหน่
ห่วยปรึกษาหยังน้อบาดนี้
ในฐานะเจ้าเกิดดนว่า
ยาย สิปรึกษาหยังว่ามาดู
ผู้ชายนี่เขามักผู้หญิงแบบใดฮึ
มักผู้หญิงแบบใดวะติว้ายก็ต้องขาวสวยหมวยอึมละเนาะ <laughs>
โอ้แค่นี้บ่พ่อใหญ่
เออแต่ว่าอันนาแหล่ๆคือมึงนี่โสดต่อไป
ว้าย ถ้าเป็นเจ้าเด้เจ้ามักผู้หญิงแบบใดพ่อใหญ่
สเปกในฝันวะติ
เออ
<laughs> หนึ่งต้องเป็นผู้หญิงเรียบร้อยการบ้านการเรือนนี่เก่งเฮือนซองสะอาดสะอ้านสันตัว
โอ้เอออันนั้นข่อยพอได้อยู่
สองคำเว้าคำจาหูจักความเว้านัวหัวมวนอารมณ์ดีสดใสล่าเริงสันตัว
เออข้อนี้ข่อยก็ผ่าน
สามปรึกษาได้สู้เรื่องพร้อมที่จะซอยเฮาแก้ปัญหาคอยให้กำลังใจกันสันตัว
เบยคือคักแท้วะ
ฮ่าฮ่าฮ่าสี่
เออ
เอาใจเก่งบ่ว่าย่ามตื่นนอนหรือว่าก่อนสินอน
วันน่ะโอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
และที่สำคัญนะ
อีหยังล่ะพ่อใหญ่
สี่คนนี่ต้องบ่หูจักกันมาก่อน
ว้าย โอ้ยแล้วฟังตั้งโดนเอาสี่คนพุ่นน่ะ
เออ
เฮ้ยบ่เว้านำแล้วเฒ่าห่าเอ้ย
เอาอีหยังวะถามเฮาเฮาก็ตอบแล้วยังสิมาด่าเฮาอยู่ โอ้แปลกคนเว้ย